ไหนก็บอกวิชานี้ง่ายไงเราอุตส่าห์ลงพระแก้วมันแจกเกรดเลยนะ
ก็ไม่ได้
ติวจนปวดหัวไปหมดแล้วอ่ะไปหาซื้อน้ำหวานกินก่อนได้ปะ
งั้นเอาเป็นน้ำผลไม้นะ
ร้านไหนอ่ะพาไปเลย
งั้นเดี๋ยวนำไปนะ
ได้
สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้รับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ
โอ้โห เมนูอะไรแปลกๆเยอะไปหมดเลยอะอะไรเนี่ยผิวสวยหน้าใสดีท็อกลำไส้เสริมภูมิคุ้มกัน นี่ไม่ใช่ชื่อคอร์สคลินิกความงามใช่ไหมเนี่ย
ผลไม้เนี่ยก็มีประโยชน์เยอะแบบนั้นจริงๆนะทั้งเกลือแร่แล้วก็วิตามินเนี่ยที่สำคัญต่อสุขภาพแถมยังมีไฟเบอร์สูงที่ดูแลระบบขับถ่ายแล้วก็ยังมีการลดการดูดซึมน้ำตาลได้ด้วย
อืม อืม จ้าคุณพยาบาลแล้วไอตัวพิงค์พาราไดซ์กับกรีนการ์เด้นนี่คืออะไรหรอ
โหยกินการ์เด้นเนี่ยเมนูโปรดเราเลยนะมีทั้งฝรั่งแอปเปิลเขียวมะนาวผักขมผักชีใบเลื่อยใบมิ้นท์แล้วก็ใบสะระแหน่ด้วย
นี่ใช่เมนูน้ำปั่นจริงไหมเนี่ยดูส่วนผสมแล้วนึกว่ายำเลยนะเนี่ย
อร่อยนะเดี๋ยวเราสั่งเมนูนี้เองเดี๋ยวของแก เราจัดสูตรพิเศษให้
จะกินได้ปะเนี่ย
<laughs> กินได้ดิช่วงนี้ตาล้าไปบ่อยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาเป็นบำรุงสายตาและเดี๋ยวเสริมวิตามินซีให้ด้วย
อืมได้ดีเลย
สั่งน้ำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เอาเป็นกรีนการ์เด้นหวานน้อยที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งขอเลือกผลไม้เองนะคะ เอาเป็นส้มกีวีสตรอเบอรี่เคปกูสเบอรี่ ทับทิมแล้วก็เพิ่มกล้วยด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ของเรานี่แต่ละอย่างก็ดูกินได้เหมือนกันนะแต่ไอเคปกูสเบอร์รี่นี่คืออะไรอ่ะ
หูยเคปกูดเนี่ยของดีประจำร้านนี้เลยนะหากินได้ยากส่วนใหญ่เนี่ยปลูกกันบนดอยมีวิตามินซีสูงกว่ามะนาวตั้ง2เท่าแถมยังมีวิตามิน
อืม
A B1 แล้วก็ B2 ที่ช่วยป้องกันโรคหวัดแล้วก็โรคภูมิแพ้ได้ด้วยช่วยบำรุงสายตาบำรุงผิวแล้วก็บำรุงให้ผมเนี่ยสวยดกดำป้องกันโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจได้ด้วย
อืม โอ้โหของเขาดีจริงๆนะเนี่ย
ไม่แค่นั้นนะช่วงเนี้ยจะสอบใช่ไหมส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยเราเลือกบำรุงให้แกเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นส้มกล้วยหรือว่าทับทิมเนี่ยมีวิตามินซี A B D แคลเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กแล้วก็คอลลาเจนทั้งหมดเนี่ยช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงสายตาบำรุงผิวแล้วก็ป้องกันการเกิดต้อกระจกได้ด้วย
อืม อืมแล้วไอ้สตรอเบอรี่อ่ะมันมีอะไรหรอ
สตรอเบอรี่เนี่ยมีวิตามิน A B C นะช่วยบำรุงเรื่องฟันเหงือกแล้วก็ผิวพรรณมีโฟลิกแล้วก็โพแทสเซียมด้วยนะช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจความดันโลหิตแล้วก็โรคมะเร็งได้ด้วยอย่างสุดท้ายกีวีใช่ไหมมีวิตามินซีสูงมากสูงกว่าส้มตั้ง3เท่าเลยนะป้องกันหวัดได้ดีเลยแหละเมล็ดสีดำของกีวีเนี่ยมีโพแทสเซียมแล้วก็มีวิตามิน
อืม
A แล้วก็ E ด้วยช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวหน้าคุณบาสเนี่ยดีแล้วก็เด้งทั้งวันเลยล่ะครับ
อืมนี่แกทบทวนเนื้อหาเตรียมสอบอยู่ปะเนี่ยอธิบายซะละเอียดเลยนะ
รู้ได้ไงอ่ะอาทิตย์หน้ามีสอบ nutrition อ่ะ
อืม
ขอขัดจังหวะสักครู่นะคะพอดีว่าทางร้านเราค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ2แก้วฟรี1แก้วแก้วฟรีรับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ
อืเอาเป็นอะโวคาโดปั่นนมแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะอะโวคาโดมีประโยชน์อะไรอ่ะ
อะโวคาโดเนี่ยมีวิตามิน E ช่วยบำรุงเรื่องผิวพรรณนะแล้วก็มีวิตามิน A กับเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงเรื่องสายตาส่วนวิตามินซีเนี่ยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันแล้วก็โรคไข้หวัดได้ด้วย
อืม อืม
มีปริมาณไขมันดีแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะแล้วก็มีปริมาณโปรตีนที่เยอะแล้วก็ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่น้อยมากๆด้วย
อืมเป็นขนาดนี้คงไม่ต้องติวแล้วแหละเอาเกียรตินิยมไปเลยไปไป
ก็พยายามอยู่ แกนี่แหละตั้งใจเลยนะ ไม่งั้นอ่ะพ่อให้ออกจากชมรมดนตรีจริงๆแน่
รู้แล้วครับไม่งั้นไม่ให้มาติวให้หรอกเนี่ย
เครื่องดื่มได้แล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ
115 บาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราเอาตังค์ให้นะ
ไม่เป็นไรอุตส่าห์มาติวให้แล้วอ่ะ
อ่ะ งั้นลองชิมดูดิ
โอเค หืม อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยปกติเวลาเราอยากกินน้ำหวานนะเราไม่เคยนึกถึงน้ำผลไม้เลย
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่าผลไม้เนี่ยอร่อยแล้วก็มีประโยชน์จริงๆด้วย ไม่ว่าจะกินแบบสดๆทำเป็นน้ำผลไม้ปั่นหรือว่าจะทำเป็นสลัดผลไม้ส้มตำผลไม้
อืม อืม
อะไรเนี่ยก็มีทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เป็นไงทางเลือกที่ดีไหมล่ะ
อืม ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่
อ่ะได้ของหวานแล้วไปติวกันต่อได้ยัง
ตอนนี้ตื่นแล้วครับแบบพร้อมติวแล้วไป
อ่ะงั้นช่วยกันยกแล้วก็ไปติวกันต่อ
โอเค อร่อยดีนะลองชิมปะ
อร่อยนะ
อืม